สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่อง กอบควายงามร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเนาะ วันนี้กอบควายงามร้อยเอ็ดก็มีแม่ลูกสวยๆลูกสาวสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปถามแฟนผมนะครับว่าควายตัวนี้เป็นลูกสาวพ่อใด แม่เป็นสายใดนะครับเนาะ นี่แหละครับ ลูกได้จักโตแล้วนะครับป้าลูกเลยพี่น้องเอ้ยพิจารณาเอาเด้อครับเด้อว่าลูกงามบ่งามครับพี่น้องลูกได้เดือนกว่าเดือนหนึงนี่แหละครับ พายามมึงรอบตัวก่อนพี่น้องจังสิพาไปถามนะครับเนาะ นี่แหละครับ ลูกสาวได้เดือนหนึ่งนะครับเนาะ เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ควายแม่นี่ได้ลูกมาเลยจักโตครับนี่
ตัวที่สองค่ะตัวนี้
โอ้ลูกตัวที่สองเป็นลูกสาวพ่อใดครับนี่
สาวบิ๊กเบิร์ดค่ะ
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดนะครับเนาะ เป็นลูกสาวบิ๊กเบิร์ดเด้อพี่น้อง นี่นะครับเบิ้งครับ โอ้ลูกแม่พี่น้องเอ้ยลูกสาวบิ๊กเบิร์ดได้จักเดือนแล้วครับนี่
เดือนหนึ่งจ้า
ได้เดือนนึงนะครับโอ้ลูกมีอัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อลูกตาแต้มแก้มจ้ำนะครับโอ้ ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดเด้อพี่น้องลูกงามงามครับพวกนี้ ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดลูกตัวแม่เนาะครับเนาะ
จ้า
บัดนี้ส่วนสูงแม่อยู่หลายปานใดเนาะครับนี่ครับ
144 บวกค่ะ
144 บวกเนาะครับเนาะโอ้ แม่สูง144 บวกเนาะครับแม่เป็นสายใดครับนี่
สายอุทัยลอยค่ะ
แม่เป็นสายอุทัยลอยนะครับเนาะ โอ้สัดเจนเลยครับพี่น้องมีของดีป่ะมีของดีป่ะครับนี่
มีอยู่จ้า
ชัดเจนมาบอกว่าเบิ้งกันนะครับบัดนี้
ตาแต้ม
ครับตาแต้ม
แก้มจ้ำ
แก้มจำนะครับ
ข้อสามอ่องใบข้าวไง
ข้อสามอ่อง ครับเผาเงี้ยเนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้ไปเด่นก็มักแต่เหรียญเจ้าของเงี้ยเลยครับ
มักของใหญ่ๆจ้าของหน่อยมันบ่ถนัดจ้า
โอ้โหครับมักของใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมักของใหญ่ๆเพิ่นนะครับของน้อยๆจับบ่ถนัดเพิ่นนะครับควายตัวนี้สูง144เนาะครับเนาะได้ลูกสาวที่เป็นนำนะครับเนาะ
จ้า
โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ พิจารณาเอาเด้อครับเดี๋ยวสิถามราคาถามเบอร์โทรให้เด้อครับเบิ่งลูกเนี่ยผมอ่อนซ่อนตัวลูกเด้อพี่น้องเอ้ยลูกได้เดือนกว่าเนาะเดือนหนึงนะครับ ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดเด้อพี่น้องป๊าดมาเนี่ยครับ หลังปลาบูข้อปลาเข็งเลยพี่น้องลูกสาวไหมครับ แม่ก็อ้างดีเด้อพี่น้องแม่ก็ยาวปานรถไฟเด้อครับพี่น้องเลี้ยดำน้ำก็ว่าปานนะครับเนี่ย แม่ยาวๆเลยครับพี่น้อง สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามผมเลยนะครับเนาะ นี่แหละครับกล้วยป๊าดงามปะงามเนี่ยพี่น้องเอ้ย มักตะลูกแล้วครับเนี่ย ลูกหางก็ใหญ่เด้อพี่น้องหางแม่ก็งามนะครับคุณครับ บัดนี้เปิดไว้ราคาไหนเนาะครับนี่ครับ
115,000จ้า
โอ้ยแม่นบ่ครับเปิดเท่าไหร่ครับ
115,000จ้า
เปิดไป115,000บาทนะครับพี่น้องป๊าดของเงี้ยๆงามๆนะครับพี่น้องได้ลูกสาวไปพร้อมนะครับ เอาจุงยางให้เพิ่นมึงเด้อท้องมานี่ ของเงี้ยงามเด้อพี่น้องเปิดไป115,000บาทนะครับพี่น้องสูง144บวกได้ลูกสาวพร้อมนะครับเนาะ นี่แหละครับ จุงให้เบิ่งเด้อพี่น้องยางเหยียบห้อยเกาดีเด้อครับนี่ครับ สนจิตสนใจเดี๋ยวผมสิพาไปโทรสอบถามนะครับว่าเบอร์โทรเบอร์ใดนะครับ นี่นะครับ
ไม่หลังแพง
เพิ่นมักของใหญ่ๆครับเด่นเจ้าของใหญ่ๆเพิ่นนะครับ
เอาพี่เอาพี่ มาเร็ว
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจุงยางอยู่บ่ครับควายก็งามคนจุงก็งามนะครับพี่น้อง สนจิตสนใจเดี๋ยวผมจะไปถามเบอร์โทรให้เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เปิดไป115,000ว่าครับฟังบ่ผิดเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
เปิดไป115,000เด้อครับพี่น้องเด้อของใหญ่ๆแม่สูง144ลูกตัวที่ใดครับนี่
ดูตัวที่สองจ้า
ลูกตัวที่สองค่ากันอยู่นะครับแล้วลูกสาวบิ๊กเบิร์ดนะครับเนาะใบหลอดครบแล้วครับ
จ้า จ้า ครบค่ะ
เอกสารครบแล้วครับเนาะ โอ้ผมเอาซอตะลุดครับแม่จะจ้อยยังไงนะครับพี่น้องว่าลูกกินนมอยู่ครับนี่ครับ ผู้กำลังหากล้วยไปเลี้ยงผมก็ว่าบ่ผิดฟังนะครับกล้วยตัวนี้ครับ ให้พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับเด้อว่ากล้วย สูง144เปิดไว้115,000เนาะครับ ราคานี่ผมก็ว่าพอฟังอยู่ดีครับพี่น้องซื้อ ได้แม่ลูกตัวเมียนะครับบ่ต้องไปลุ้นว่าลูกตัวผู้ตัวแม่นะครับนี่ลูกตัวเมียนะครับลูกนี่โอ้เข่าข้อดีนะพี่น้องหลังปลาบูข้อปลาเค็งดีนะครับ เดี๋ยวจะไปถามเบอร์โทรนะครับวันนี้ ลูกจะกินได้หยาแล้วครับลูก นี่ครับเอามานี่ ขอเบอร์โทรนะครับวันนี้ คุยกับเฉียงเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอเบอร์โทรนะครับวันนี้บอกเบอร์โทรมาหน่อย
096
096
376
376
6140จ้า
6140นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับเขาว่าเบิ่งเอาเด้อครับกล้วยอยู่ไสครับนี่
อยู่บ้านน้องบอนค่ะตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
กล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะเบอร์โทรก็096 376 6140นะครับพี่น้อง โทรเข้ามาเด้อครับพี่น้องไอ้ผู้กำลังหากล้วยไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับผมว่าบ่ผิดหวังนี่ครับพี่น้องกินหญ้าเก่งนะปากหนาสายใหญ่เด้อพี่น้องมันกินหญ้านะครับ กล้วยครับอ๊าดครับเนี่ย ฝากกดติดตามช่องบ่าวกอบควายงามร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้อง กอล์ฟควายงามร้อยเอ็ด สิหาควายแม่ลูกราคาถูกๆควายสูงๆผู้อยากเอาไปพัฒนาสายพันธุ์เนาะครับเนาะ ผมเปิดไว้บ่แพงนี่พี่น้องเปิดไว้แค่115,000 บาทเนาะพี่น้องต่อรองได้นิดหน่อยนะครับเนาะ มีรถบริการส่งฟรีพร้อมนะครับ ผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้ควายไปเลี้ยงก็พิจารณาชมเอานะครับควายตัวนี้ครับเอาจูงไปหม่องแจ้งๆคนเมืองในเฮาบ่นี่มัน หูบ่ครับควายคือเชื่องๆเนี่ยโอ้ยางดีแล้วพี่น้องเนี่ยครับครับ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับ 096 376 6140นะพี่น้องควายแม่ลูกนะครับตัวนี้ครับสูง144บวกนะครับเอา บัดนี้ขอจบคลิปกับพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ของเงียบ